Vlog Food กับ BEATtogo วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับร้านเจจักตำโป๊ะแตก เป็นร้านขายส้มตำแล้วก็อาหารทะเลนะครับ แล้วก็มีอาหารอื่นๆอีกมากมายเลย ที่เด็ดของร้านนี้คืออร่อย แล้วก็ราคาถูกมากยำมังคุดจานเนี้ยหากินยากราคาแค่ร้อยกว่าบาท ส่วนไข่หมึกที่เห็นแบบเนี้ยร้อยยี่สิบบาทเองทุกคน เสือร้องไห้คือกินแล้วร้องไห้จริงมันอร่อย แล้วยำปูม้าคือโอ้โหเนื้อสดมากหวาน เดี๋ยวพาขับซาเล้งไปกินกัน ยำปูม้าโอเค ท้ายที่สุดแล้วทุกคนเราก็มาจบกันที่ร้านอะไรนะ ร้านเจ๊จักระยองหรือเจ๊จักยำโป๊แตกที่ระยอง
เจ๊จักรตำโป๊ะแตก
อร่อยมากร้านนี้
เป็นคอมเมนต์
อืม recommend นี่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 
มีอีกหลายเมนูเลยนะ
หิวมากตอนเนี้ย สภาพ
พร้อม
สภาพแต่ละคน
เออเอาเลย
พี่เล็กก่อน
รออะไรล่ะ
โอ้โหเป็นไงบ้างร้อน
ขอซดน้ำก่อนเลยอันดับแรก
เออริมปากก่อนเลยอะ
ปลาร้าสุดๆเลยเป็นไง
ไอ้นี่
ถึงเลยใช่ปะถึงเลยใช่ปะสรุปมันคืออะไรคะนั้น
ดูครับ เนี่ย แล้วดูปูม้าดิ ดูปูม้าดิ นี่ ดูดิ
โอ้โห
ชิ้นปูม้าแบบ อืม
ถึงแล้วปะ
ดีใจมากทุกคนขึ้นแล้ว
Oh my god Oh my god ปูม้าหิมะอ่ะเนื้อปูม้าแบบหิมะ
อืม อืมอร่อยวะ
อืม
<laughs> มันอะไรก่อนปลาร้าดีมาก
อร่อยอร่อย
กูดีใจที่วันนี้กูได้มาแล้ว
อืม
แปดรอบหลังจากที่เดินทางมา
ถ้ากินปูปูปูสดได้ปะ
ได้หมดเลย
Try
อื
This is the best
ม อร่อยมาก
in this area. อืม
อันนี้หมู
หมูหมูค่ะ
เนื้อ เหรอ
อ้าวเธอเขียง หมูแดดเดียว
เหรอ
หมูค่ะลูก
เออ
อืม
เอาไปเถอะมึงไม่ต้องหั่นได้ไหม
เออพี่หั่นทำไม
ไปเลยคนละด้านไอ้
อืม
ไม่พี่ก็บอกว่าจะเอากระดูกอะตั้งหนึ่ง
คนละก้าน
อุ้ยนี่ต้องราดน้ำปลาร้าเข้าไป
อืม
อืม
เขาบอกว่าตั้งหนึ่ง
Oh my gosh
เออเขาเรียก
Oh my gosh
เขารีวิวอยู่
ไม่ อันนี้อร่อยจริง
ไม่ไม่ได้รีวิวอร่อย
อันนี้อร่อยจริง
เราเห็นเพื่อนกินก็มีความสุขแล้ว
อืม
เรากินเผ็ดไม่ได้อะยังไม่มีอะไร
มันไม่เผ็ด
ไม่ใช่มันไม่มีอะไรตกท้องอ๋อกินไอ้นี่ก่อน
อืม
กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน
อืม ไม่งั้นจะแสบท้อง
สุดยอดเลยว่ะ
ว้าว
ใจเย็นนะคะมันมีหลายอย่างค่ะ
ขอโทษทุกคนด้วยนะ
ที่ทำไมเธอไม่เอาอันนี้ล่ะมันมีเนื้อเยอะกว่า
มันดูจิ้มยากอะ
ไม่ยาก
อืมอะไรเนี่ย
เออ
<coughs>
ดูดเอาเลย
บอกเลยใครที่
ลองจานลอง
ใคร
เออ
ใครที่อยู่กรุงเทพเนาะ ถ้ามีเวลาขับรถมาร้านนี้ได้อะ
อร่อยจริง
ไม่มีความผิดหวังกลับไปกรุงเทพแม้แต่คนเดียว
อืมอร่อยจริงค่ะ
เนี่ย
ปลาร้าคือแบบ
เนี่ย
อืมอร่อยอ่ะ
บินมาจากออสเตรเลียเพื่อมากินเออ
อยู่ออสเตรเลียเพื่อมากิน เออ
อร่อยอร่อย
ช่วยกันทำมาหากินด้วยนะลูก
มาไกลว่ะ
อันนี้มันคือสดเหรอคะ
เฮิร์ต The best หวาน มันเป็นเกล็ดหิมะ เนื้อปูเกล็ดหิมะ
ไม่กูอยากสดนี่
แล้วกูนั่งกินหมูอยู่คนเดียวเลยนะ
อืม
อืม
ยังไม่กินปูดิบหรอ
ปลาร้า
ใช่ยังไม่
พี่เอาสายบัวไหม
<laughs>
กินลองท้องก่อน
อืมหักใส่นี่ หักใส่นี่
Number one
จิ้มอย่างเงี้ยเหรอ
หักใส่เลย
อ่ะโอเค ได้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 ที่ไปไป
<laughs> หวยหวยบ่อยหัก
อ่ะ อืม
ก็พี่บอกว่าอะไรผักใส่นี่
หัก
เลิศ
หักหมายถึงหักก่อน
อ๋อ
เลิศ
น้องภาษาไทยไม่แข็งแรง
ไม่อยากไม่อ๋อไม่ใช่ไม่ต้องใส่เอานี่ใส่บัว
เอ้าก็พี่บอกผักใส่นี่
ไม่ใช่หักเอาอันเนี้ยหักอย่างนี้ปุ๊บมันจะกลายเป็นไหลบัวเออ
อ๋อฮะ เออลูกเอาไหม
คือน้องภาษาไทยไม่แข็งแรงมึง
เออ
เอาเพิ่มไหม
เข้าใจไหม
ไม่เอาไปแล้วลูกเอาแค่ใส่บัวลูก
เอาใส่เบอร์ในรถเพิ่ม
ในรถ
เออ
ไหม
เอาปะล่ะ
นี่ แล้วก็
อ๋อ
วะ
คลุกไปในนี้มันจะอร่อยนี่เออลูกเอ้ยื
อืม อ ม
เออภาษาไทยไม่แข็ง
มีสายบัวเพิ่มนะคะในรถ
เออ
พอแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรอร่อยอ่ะ
เนี่ยแล้วก็กินกับนี่
มันอร่อยจริงปะ มันอร่อยจริงไหม กูถามเถอะหรือว่ากูเมา
อร่อยจริง
หรือกูเมา
มันอร่อยจริงใช่ไหม
อืม
น้องกำลังดูดอยู่
ไม่เมานะทุกคนมันอร่อยจริง
โทษนะ
อืม
โทษนะ
ทำไมอ่ะ โทษทำไม
พี่เลยเก็บ
จะทิ้งเหรอจะกินอย่าทิ้งจะกิน
เธอทิ้งเธอทิ้งไม่กิน
จะกิน
โอเค
อ๋อตกใจนึกว่าจะทิ้ง
ใช่ทิ้ง
แต่ว่า อันนี้ยังไม่ได้ใช้นะ
อืม มันปู
อันนี้อร่อย
มันปู
กินเหรอ
กิน
ยกไปสิก็ยกไปสิ
หนูชิมได้ไหม
เอาไปเลยเอาไปดิ
ไม่ถ้าเธอจะกินเธอกินเลยฉันนึกว่าเธอจะทิ้ง
ไม่อะเอามือออก
หนูขอนิดเดียวพอหนูแพ้ปู
อย่างนี้
เอาคืนด้วยนะ
จบเลย
อ๋อแพ้น้องแพ้ปู
อืมเอาแค่นิดเดียวพอ ไหนคือมันมันไม่เห็นมีมัน
อันแบบ
ไม่มีไงล่ะ
มันยกล่องมะกอแตงไทย
เออมะละกอแตงไทยก็มา
นี่ไงเนี่ย เอาเนี่ย
มะละกอแตงไทย
กูชอบตอนเมื่อกี้หักหักใส่ลงไปลูกปึ๊บลงไปทั้งอันเลย
มันยกล่องมะละกอแตงไทย
<laughs> กูชอบ หมายถึงผักเหรอพี่
ถ้าหนูเมื่อกี้นะหนูโยนเข้าไปอันนั้นคือโยน
อืม ก็พี่บอกว่าใส่เข้าไป
Delicious.
อ๋อพี่บอกผัก
หักเข้าไป
หนูได้ยินเป็นผัก
You're so amazing.
เอาผักใส่เข้าไป
ชอบอะ
อ๋อเอาผัก อืม
อร่อยว่ะ
สักพักดึงถั่วพูมาใส่ลงด้วยยำถั่วพู
อืม เลิศ
อืม
พี่เศร้าอ่ะ
แซลมอนละลายอยู่
อ่ะพี่เล็กยังไม่มา
มันคือโดพามีนใช่ไหมที่เวลาเรากินอาหาร
ไว้ว่าอร่อย
อร่อยอร่อยแล้วโดพามีนมันแบบปื๊ด
มันโดฟินปะ อืม
คนที่อยู่ที่สุดอะ ยังกินไม่ได้
เธอหิวเหรอ อืม
เนี่ยมึงก็กินหมูทอดดิ
กินแล้วไง
อุ้ยอร่อยมาก
กินแล้ว
เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดู
กินอันอื่นไม่ได้
มังคุด หากินยากมากในช่วงนี้ไม่ค่อยมีมังคุดแล้วเนี่ย อืม ร้านนี้คือแบบโอ้ my god
เขาอยู่ระยอง อย่าลืม
ของแท้ไข่ปลาหมึกแบบไม่มีแป้ง ไข่ปลาหมึก ไข่ปลาหมึกไข่ปลาหมึกไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึกแบบตะโกน
ไข่ปลาหมึกแบบยกกำลังสาม นี่ยำมังคุด
เธอเธอแล้วมันเจอกับกุ้งแห้งโคตรดีอ่ะ
ยำมังคุดยำมังคุดยำมังคุด เทสนะอะไรวะ นี่
เธอมันดีมาก
อันไหนเลยคะลองกินบ้าง
ว้าว
สตรอเบอรี่เหรอ
มันไม่ เออสตรอเบอรี่เกาหลีอร่อย คือกูเห็นหน้าตา กูเห็นหน้าตากูรู้เลยว่ามันคือเกาหลี
อืมอร่อย
อร่อย
เธอจิ้มไข่แล้วไปดีนี่นี่ชิ้นใหญ่
พวกแก พวกแกดูความไข่ปลาหมึกนะ ไข่ปลาหมึกจานเนี้ยร้อยห้าสิบบาท เนี่ยจานนี้ร้อยห้าสิบบาท
นี่นี่อันนี้ด้วย
อืม จานนี้ร้อยห้าสิบบาท กูจะบ้า ไข่ปลาหมึกของแท้ นี่ ชิ้นแบบนี้เลย
อ่ะนางคุดเธออยากกินอ่ะรีบกินเลยนี่นี่คือไข่มาเหรอคะ
ก็มันหากินยากมากนะ จานแบบนี้ร้อยห้าสิบบาท อืม ไม่มีแล้ว อืม ให้ความมัน ความมัน ความน้ำจิ้ม ถ้าก่อนตายกูขอได้กินร้านนี้อ่ะ เออ
เออ
อย่าตายแล้วกัน
กูอ่ะ ไม่อยากให้ร้านนี้มันแมสเลยเว้ย มันจะมีคนมากินเยอะ จะต้องต่อคิวนาน อย่ามากินนะ มันไม่อร่อยหรอก ไข่ตุ๋น
อย่ามากินนะ ไว้ให้กูกินเอง